ตั้งครรภ์ได้สามสิบห้าสัปดาห์ตรวจพบน้องมีกรวยไตโตและมี เหมือนจู่ของน้องตีบเล็กน้อยถ้าน้องคลอดมาแล้วรักษาได้หายไหมคะได้บ้างไหมคะโอเค อ่าคุณฟ้าใสบอกก่อนว่าเรื่องกรวยไตโตเนี่ยนะคะ เจอได้บ่อยเหมือนกันนะคะแล้วก็ ส่วนหนึ่งนะคะสัมพันธ์กับภาวะดาวน์ซินโดรมได้นะคะ ก็คือไปเพิ่มโอกาสการเกิดดาวน์ซินโดรมเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า เท่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ่า เจอบ่อยในเด็กผู้ชาย อ่า เจอบ่อยในเด็กผู้ชายเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางเดินปัสสาวะของเด็กผู้ชายเนี่ยเขาจะอ่า ยาวกว่าผู้หญิงนะคะ และสามารถหายเองนะคะได้ในไตรมาสสามด้วยนะคะ หรือหายได้หลังคลอดนะคะถ้าเป็นไม่มากเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าแนะนำนะหนึ่ง คัดกรองภาวะดาวน์ซินโดรมนะคะตามความเสี่ยงนะถ้าเราเสี่ยงสูงก็ไปเจาะน้ำคร่ำถ้าเสี่ยงไม่เยอะนะคะก็อาจจะตรวจนิฟหรืออะไรอย่างนี้นะคะ สอง ตามอัลตราซาวด์ที่ไตรมาสสามนะคะช่วง ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปนะคะเพื่อดูว่ากรวยไตมันยุบลงยุบลงหรือยังนะคะ สาม หลังคลอดนะคะตรวจประเมินซ้ำอีกครั้งนะคะว่าดีขึ้นไหม น้อยเคสนะคะที่จะแย่มากหลังคลอดอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้ามีนะคะมันจะเห็นตั้งแต่ไตรมาสสามแล้วว่ากรวยไตมันโป่งเยอะขึ้น จากที่ไตรมาสสองโป่งเท่านี้พอไตรมาสสามโป่งเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นสัญญาณว่าน่าจะมีการตีบตันของท่อทางเดินปัสสาวะตรงใดตรงหนึ่งนะคะก็จะต้องไปหาสาเหตุหลังคลอดนะคะแล้วก็รักษาตามสาเหตุต่อไปนะคะ